เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวอัจฉริยาภูมิบุตร section 03
ดิฉันชื่อนางสาวภัสกร ผลเจริญ เซคชั่น 03
วันนี้จะมาวิเคราะห์องค์ประกอบทางวรรณกรรมเรื่องความสุขของกะทิ ชื่อวรรณกรรมความสุขของกะทิ ชื่อผู้แต่งงามพันธ์เวชชาชีวะ ปีที่พิมพ์ พิมพ์ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2546 สำนักพิมพ์ แพรวสำนักพิมพ์ เรื่องย่อโดยสังเขป เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงวัย9 ขวบที่กำลังจะต้องสูญเสียแม่ ซึ่งป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง แม่รู้ตัวดีว่าไม่สามารถเลี้ยงดูกะทิได้ จึงฝากให้ตากับยายเลี้ยง กะทิเติบโตมาด้วยความรักของตาและยาย มีชีวิตอย่างสุขสบาย ในบ้านหลังน้อยริมคลองอันอบอุ่น ตาเคยเป็นทนายที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพ เมื่อเกษียณแล้วจึงย้ายกลับมาบ้านเกิด ยายทำงานเป็นเลขานุการนายใหญ่ของโรงแรม5 ดาว เลือกที่จะใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนกันกับตา กะทิมีเพื่อนเล่นชื่อพี่ทอง ชีวิตดำเนินไปอย่างราบเรียบ แม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ครบถ้วนอย่างที่เคยเป็น วันหนึ่ง ตาและยายบอกกะทิว่า แม่ป่วย พักรักษาตัวที่บ้านชายทะเล ณดากำลังมารับ อาการของแม่หนักแล้ว และตั้งใจให้กะทิมาใช้ช่วงเวลาสุดท้ายด้วยกัน กล้ามเนื้ออ่อนแอลงเรื่อยๆ จนช่วยตัวเองไม่ได้ และถึงขั้นหายใจเองไม่ได้ แม่ไม่ยอมใช้เครื่องช่วยหายใจ เพราะจะทำให้พูดไม่ได้ แม่จากไปอย่างสงบ และฝากให้เพื่อนของแม่ที่ชื่อกัน และลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อตอง เป็นคนพากะทิกลับไปที่คอนโด กลางเมืองกรุงเทพ เพื่อพบกับส่วนหนึ่งของชีวิตแม่ ลุงตองเป็นคนพากะทิไปที่ตู้เอกสาร และทำให้กะทิพบว่าพ่อของกะทิชื่อแอนโทนีซัมเมอร์ชาวพม่าที่เติบโตประเทศอังกฤษ แม่เตรียมจดหมายไว้ให้กะทิส่งถึงพ่อ และสั่งไว้ว่าให้กะทิตัดสินใจเองว่าจะส่งหรือไม่ แต่สุดท้ายกะทิเลือกที่จะพอใจและใช้ชีวิตเรียบง่ายกับตาและยายที่บ้านริมคลองสืบไป โครงเรื่องหลักเป็นเรื่องราวของเด็กหญิงวัย9 ขวบผู้มีชื่อว่ากะทิ ใช้ชีวิตอย่างสุข อยู่ท่ามกลางความรักความอบอุ่นของตาและยาย และคนรอบข้าง โดยมีปมปัญหาหลักจากความขัดแย้งภายนอกคือ การที่กะทิต้องพลัดพรากจากพ่อและแม่ ในขณะเดียวกันก็มีปมขัดแย้งภายในคือ กะทิไม่ได้พบแม่เลย อีกประการหนึ่งคือ กะทิต้องเลือกที่จะพบพ่อหรือไม่พบ โครงเรื่องรอง เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับพ่อที่เริ่มต้นด้วยความสุข และด้วยความรักที่มีให้แก่กัน แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถลงเอยด้วยความสุขได้ การเปิดเรื่องนะคะ เป็นการเปิดเรื่องด้วยการบรรยายฉากตอนเช้า ยายทำกับข้าว เป็นภาพเคลื่อนไหว มีเสียงและมีกลิ่นจากการทำอาหาร ซึ่งเป็นฉากที่เรียบง่ายและอบอุ่นจากการเลี้ยงดูของตาและยายค่ะ
การดำเนินเรื่องใช้กลวิธีการดำเนินเรื่อง3วิธีได้แก่ การสร้างความขัดแย้ง การลำดับเหตุการณ์และการเล่าเรื่อง การสร้างความขัดแย้ง ความขัดแย้งในเรื่องทำให้เรื่องราวสนุกสนาน ชวนติดตามมากขึ้น และเพิ่มอารมณ์ที่หลากหลายด้วยเหตุผลต่างๆ ผู้แต่งใช้กลวิธีการสร้างความขัดแย้งได้แก่ ความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ความขัดแย้งภายในจิตใจของตัวละคร ความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับชะตากรรม การลำดับเหตุการณ์ ผู้แต่งใช้กลวิธีการลำดับเหตุการณ์หลายแบบ ได้แก่ การลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง การย้อนอดีตสลับไปมากับเรื่องปัจจุบัน และการกล่าวถึงเหตุการณ์สถานที่สลับไปมา การเล่าเรื่องเป็นกลวิธีที่ทำให้นวนิยายมีเนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องกัน ผู้แต่งใช้วิธีการเล่าเรื่องเสมือนว่าผู้แต่งเป็นผู้เล่าเรื่องเอง การปิดเรื่อง ผู้แต่งใช้กลวิธีในการปิดเรื่องแบบสุขอนาฏกรรมทั้ง3เรื่อง ตัวอย่างเช่น เมื่อกะทิสูญเสียแม่ที่กะทิรักมากที่สุด คนรอบข้างต่างกังวลว่ากะทิเศร้าใจจนไม่สามารถออกมาจากเหตุการณ์นี้ แต่กะทิกลับเข้มแข็งและปรับตัว ใช้ชีวิตดำเนินไปตามปกติ อย่างเช่นเคย แก่นเรื่อง กะทิเด็กหญิงวัย9 ขวบ ต้องผ่านประสบการณ์การสูญเสียครั้งสำคัญที่สุด เมื่อแม่ต้องจากไปก่อนวัยอันควร กะทิพบทั้งความสุขและทุกข์ ความผูกพันและการพลัดพราก ความสมหวังและความสูญเสีย
ตัวละคร กะทิ หรือณกมลพจนวิทย์ ตัวละครแบบกลม ตา หรือพิทักษ์พจนวิทย์ ตัวละครแบบกลม ยาย หรือลัดดาพจนวิทย์ ตัวละครแบบกลม นาดาหรือโฉมชฎา ตัวละครแบบแบน
น้ากัน ตัวละครแบบแบน แม่ของกะทิ หรือณภัทร พจนวิทย์ ตัวละครแบบกลม พี่ทอง หรือสุวรรณวินัย ตัวละครแบบแบน ลุงตอง หรือทิอัมพร วงศ์ภิรมย์ ตัวละครแบบกลม
ฉากนะคะ ฉากที่ปรากฏในเรื่องความสุขของกะทิ แบ่งออกเป็น3ฉากใหญ่ๆ กล่าวคือ บ้านริมคลอง บ้านชายทะเล บ้านกลางเมือง ฉากทั้ง3เป็นฉากตามสภาพจริงที่รับรู้กันโดยทั่วๆไป กล่าวคือให้รายละเอียดเกี่ยวกับวิถีชีวิตในชนบท บ้านริมคลอง บรรยายถึงสภาพชีวิตของชาวชนบท ฉากเหล่านี้มีความสอดคล้องสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของตัวละครที่มีชีวิตอยู่ ริมน้ำอันเย็นฉ่ำ ภาพท้องทุ่งและริมคลอง ให้บรรยากาศของความสงบเรียบง่ายในชีวิต มีศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
บ้านชายทะเล สถานที่ท่องเที่ยว อันเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้าน เป็นแหล่งที่สะอาด สงบ และปราศจากมลพิษ การบรรยายฉากบ้านกลางเมือง ฉากมีความสัมพันธ์สอดคล้องกับบุคลิกของแม่ สะท้อนให้เห็นรสนิยมในการตกแต่งห้องของแม่ เป็นฉากที่สามารถรับรู้ได้ถึงความอบอุ่น สัมผัสได้จากบรรยากาศ ลักษณะของห้องมีความน่าค้นหา เร้าใจ และชวนติดตาม